他不会说话，但是他有话要说。
หวางเหมยเหลียน ศิลปินพิการผู้คิดเชิงบวก
如果我能完整唱一首歌，那将是对你的感恩和赞美。苦难中你给我
สาวชาวไต้หวันผู้หนึ่งเป็นโรคสมองพิการแต่กำเนิด ไม่สามารถเคลื่อนไหวตามปกติ และพูดจาไม่ได้ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธา เธอสามารถเรียนจบปริญญาเอกจากสหรัฐ แล้วไปแสดงทัศนคติของเธอในที่ต่างๆ เพื่อให้กำลังใจและช่วยเหลือผู้อื่น
你献上真诚敬拜，每时刻你的手牵。
ครั้งหนึ่ง เธอรับเชิญไปบรรยายด้วยการเขียน เพราะเธอพูดไม่ได้ ต้องใช้วิธีเขียน หลังบรรยายเสร็จ มีนักเรียนคนหนึ่งตั้งคำถามว่า ท่านอยู่ในสภาพนี้โดยกำเนิด แล้วท่านไม่รู้สึกน้อยใจหรือ ท่านมองตัวเองอย่างไร คำถามอันละเอียดอ่อนนี้สร้างความตะลึงแก่ที่ประชุมต่างเกรงว่าคำถามนี้จะทิ่มแทงจิตใจของเธอ ปรากฏว่า เธอหันหน้าไปยังแผ่นกระดาน เขียนตัวหนังสืออย่างไม่สะทกสะท้านว่า ฉันมองดูตัวเองอย่างไร เธอหันหน้ายิ้มให้ผู้ร่วมประชุม แล้วเขียนข้อความต่อหนึ่ง ฉันน่ารักมาก สอง ขาฉันเรียว ยาว สวยดี สาม คุณพ่อ คุณแม่ รักฉันจัง สี่ พระเจ้าประทานรักแก่ฉัน ห้า ฉันวาดภาพได้ ฉันแต่งหนังสือได้ หก ฉันมีแมวที่น่ารักและขณะนั้นที่ประชุมเงียบกริบ ไม่มีเสียงพูดจาใดๆ เธอหันกลับมามองดูทุกคน แล้วเขียนคำสรุปบนแผ่นกระดานว่า ฉันมองแต่สิ่งที่ฉันมี ไม่มองสิ่งที่ฉันขาด หลังจากนั้นไม่กี่วินาที เสียงปรบมือดังสนั่นในที่ประชุม พร้อมน้ำตาจากความสะเทือนใจของหลายคนณที่นั้น ทัศนคติเชิงสุขนิยมและบทพิสูจน์ของเธอเพิ่มกำลังใจแก่ผู้คนมากมาย ผู้เป็นโรคสมองพิการผู้นี้คือนางสาวหวังเหมยเหลียน ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตจาก ยู ซี แอล เอ ผู้เคยจัดนิทรรศการภาพเขียนส่วนตัวหลายครั้งในไต้หวัน ความสุขไม่ได้อยู่ที่คุณครอบครองสิ่งใดมากแค่ไหน แต่อยู่ที่คุณมีทัศนคติอย่างไรในการมองสิ่งต่างๆฉันมองแต่สิ่งที่ฉันมี ไม่มองสิ่งที่ฉันขาด